ทีนี้ต่อไปนะสัตว์ทั้งหลายผู้มีอาการชั่ว มีอาการดีมีอาการชั่วเนี่ยนะอาการดีอาการทราม นะต้องเป็นอาสยะเพราะฉะนั้นอาสยะตรงนี้ต้องเอาข้อหนึ่งมาอธิบายเห็นไหม เอาข้อหนึ่งมาอธิบาย อนุสัยก็เอาข้อสองมาอธิบาย จริตเอาข้อสามมาอธิบาย เนี่ยนะอัธยาศัยก็เอาข้อสี่หรืออธิมุตนั่นเองเอามาอธิบายแล้วก็มีธุลีคือกิเลสในปัญญาจักษุน้อยก็เอาข้อ ห้ามาอธิบายเนี่ยนะ เพราะคำว่าสัตว์ที่มีอาการดีได้แก่สัตว์ที่มี สัมมาทิฏฐิ สัตว์ที่มีอนุสัยน้อย หรือไม่มีอนุสัยเนี่ยนะสัตว์ที่มี จริตที่ดี นะก็คือจริตที่เป็นบุญนั่นเองมีปุญญาภิสังขารเป็นต้น มีอัธยาศัยดี มีธุลีคือกิเลสในปัญญาจักษุน้อย มีศรัทธาเป็นต้นศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญา มาก อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าสัตว์ที่มีอาการดี สัตว์ที่มีอาการทรามก็คือสัตว์ที่มากไปด้วยอาสยะ นะมีมิจฉาทิฏฐิ นะอนุสัยกลุ่มรุมเหมือนกันแต่กามราคานุสัยปฏิฆานุสัยอวิชชานุสัยกลุ่มรุม นะสัตว์ที่มีจริตจริตก็คือสร้างอกุศลเจริญแต่อกุศลมากๆหรือว่ามีอัธยาศัย เนี่ยนะคือคลุกคลีกับคนไม่ดีด้วยกันเนี่ยนะตัวเองเป็นคนไม่ดีอยู่แล้วก็คลุกคลีอยู่กับคนชั่ว แล้วก็มีธุลีคือกิเลสในปัญญามากนะอกุศลกลุ่มรุมมาก แล้วก็มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาน้อย นะเขาเรียกว่าสัตว์ที่มีอาการทรามสัตว์ที่มีอาการดีมีอาการทรามพระองค์ก็แยกแยะจำแนกแจกแจงได้อย่างละเอียด แล้วก็สัตว์ที่จะพึงสอนให้รู้ได้ง่ายก็คือสัตว์ที่อยู่ในข้อ9สอนง่าย สัตว์ที่อยู่ในข้อ10สอนยาก เนี่ยนะจริงๆมีความสัมพันธ์กันมาเรื่อยนะ นั้นคนที่มีอาสยะมีอนุสัยมีจริตมีอัธยาศัยมีธุลีใน คือกิเลสในปัญญามากมีศรัทธาเป็นต้นอ่อนพวกนี้สอนยาก นะคนที่ตรงกันข้ามก็ สอนง่าย เนี่ยนะ แล้วก็สัตว์ที่เป็นภัพพสัตว์ผู้ควรบรรลุธรรมเพราะไม่มีเครื่องกางกั้น ภัพพสัตว์เนี่ยนะก็คือสัตว์ที่ไม่อาภัพ ภัพพะเนี่ยแปลว่าควรบรรลุธรรม สัตว์ผู้ควรบรรลุธรรม สัตว์ที่ควรบรรลุธรรมเพราะไม่มีเครื่องกางกั้นสัตว์ที่มีเครื่องกางกั้นคือกรรม นะคนที่ทำอนันตริยกรรมทั้งห้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์บรรลุโลกุตตรธรรมแน่ เหมือนพระเจ้าอชาตศัตรูใช่ไหมฆ่าพ่อเลยไม่ได้เป็นพระโสดาบันเลย หรือสัตว์ที่มีเครื่องกลางกั้นคือกิเลสเนี่ยนะเป็นมิจฉาทิฏฐิอันนี้ก็ไม่มีโอกาสได้บรรลุมรรคผล หรือคนที่มีเครื่องกลางกั้นคือวิบากปฏิสนธิด้วยเหตุกะเช่นพญานาคราชเนี่ยนะพวกนาคพวกงูพวกสัตว์เดรัจฉานไม่มีสิทธิ์บรรลุธรรม เพราะอะไรเพราะวิบากเป็นเครื่องกลางกั้น พวกที่ปฏิสนธิด้วยเหตุกะทวิเหตุกะและทุเหตุกะหรือทวิเหตุกะเนี่ยนะ ไม่มีโอกาสบรรลุธรรมเพราะมีวิบากเป็นเครื่องกลางกั้นเพราะฉะนั้นสัตว์ที่จะบรรลุธรรมได้ต้องเป็นติเหตุกะ เนี่ยนะปฏิสนธิ จิตเนี่ยนะ จะต้องมีอะโลภะอะโทสะและอะโมหะเกิดขึ้นในขณะปฏิสนธิหล่อเลี้ยงภวังค์เป็นต้นเขาจึงจะบรรลุธรรมได้ โอ้บรรลุไม่ใช่ของง่ายนะ หรือว่า สัตว์ที่มีศรัทธาก็ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ควรบรรลุธรรมมีฉันทะมีปัญญา สัตว์เหล่านี้ควรที่จะยังลงสู่มรรคสมควรบรรลุว่างั้นเถอะ ถ้าไม่มีเครื่องกลางกั้นคือกรรมกิเลสวิบากเป็นคนที่มีศรัทธามีฉันทะมีปัญญาสัตว์เหล่านี้ควรบรรลุอริยมรรค แต่ถ้าตรงกันข้ามมาเป็นอาภัพเลย เรียกว่าคนอาภัพอ่ะนะ คนอาภัพก็คือคนที่อับโชคไร้วาสนาไม่สามารถจะบรรลุธรรมได้เรียกว่าคนอาภัพ แต่ไทยๆเราเรียกไงนะคนอาภัพคืออะไร คนอาภัพก็คือคนที่ไม่มีใครเหลียวแลเลยเรียกว่าคนอาภัพนะแต่ที่จริงอาภัพแบบไทยๆเนี่ยคนละอย่างกับอาภัพในคำสอนคำว่าอาภัพในคำสอนคือคนที่ไม่มีโอกาสบรรลุมรรคผลเรียกคนอาภัพ คนที่ไม่มีใครเหลียวแลนี่ไม่แน่นะว่าจะอาภัพ แต่ที่จริงก็อาภัพทั้งข้างนอกอาภัพทั้งข้างในก็ได้นะอาภัพข้างนอกมีใครสนใจอาภัพข้างในไม่ได้บรรลุมรรคผลไปกันใหญ่เลย ดับเบิลอาภัพเลยคนนี้ อะไรจะ โอ้ยอะไรจะ ทุกข์ขนาดนั้นนะ ทุกข์ทั้งหลายก็ประดังเข้ามา เราเป็นภัพพะหรืออาภัพ ดูจากข้อ14เนี่ยซะส่วนใหญ่เนี่ยนะ อาตมาก็เหมือนกันนั่นแหละอาภัพเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเรามัวแต่เฮ้ยเรานี่อาภัพเนอะ มันดูถ้าจะอาภัพตองสามไปอีกแล้วค่ะนี่จะเบิ้ลอาภัพเป็น3เท่าแล้วนะอาภัพข้อแรกไม่ได้บรรลุมรรคผลด้วยอาภัพข้อที่สองไม่มีคนสนใจอาภัพข้อที่สามคิดว่าตัวอาภัพก็เลยอาภัพไปตลอดกาลนะครับนี่ไม่คิดจะแก้ไขไม่คิดจะพัฒนา พระพุทธเจ้าสอนว่าไงรู้ไหม วิริเยนะทุกขมัจเจติสัตว์ทั้งหลายจะล่วงพ้นจากความวัฏทุกข์ได้เพราะความเพียรความพยายามไม่ใช่สอนให้นอน งอมืองอเท้าใช่ไหมแล้วราชรถจะมาเกยราชรถสมัยนี้18 ล้อนะเกยใครในกระบาลแบกเนี่ย เพราะฉะนั้นสัตว์ที่อาภัพก็คือสัตว์ที่ไม่ควรบรรลุธรรมเพราะมีเครื่องกลางกั้นคือกรรมคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์คนที่มีกิเลสคือนิยตมิจฉาทิฏฐิมีวิบากคือปฏิสนธิด้วยอเหตุกะเป็นต้นนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีศรัทธาในกุศลธรรมไม่มีฉันทะในกุศลธรรมไม่เต็มใจทำบุญเลยว่างั้นเถอะ โอ้สุดยอดแห่งความขี้เกียจแล้วงั้นก็บอกว่าถ้าบอกว่าบาปนะเฮ้แต่บอกว่าบุญไงเรียกว่าคนไม่มีฉันทะ ไม่มีปัญญาที่จะยังลงสู่มรรค เพราะฉะนั้นนี่ก็คือลักษณะของสัตว์โลกที่พระองค์ได้ทรงตรวจตราแยกแยะให้ครวญดู เพราะความที่พระองค์เนี่ยมามองสัตว์ทั้งหมดเหล่านี้ออกโดยแจ่มแจ้ง พระองค์จึงคัดเลยว่า ผู้ที่จะบรรลุธรรมมีเท่าไหร่ ไม่บรรลุธรรมมีเท่าไหร่ เสร็จแล้วพระองค์ก็ไม่สนใจพวกที่ไม่บรรลุธรรม เอาเฉพาะพวกที่บรรลุธรรม ในคนที่บรรลุธรรมเนี่ยนะเป็นอุคติตันยูเท่านี้เป็นวิปัญจิตันยูเท่านี้เป็นเนยยะบุคคลเท่านี้ แล้วในบุคคลเหล่านั้น ราคะจริตเท่านี้โทสะจริตเท่านี้วิตกจริตเท่านี้โมหะจริตเท่านี้ศรัทธาจริตเท่านี้ พุทธิจริตเท่านี้แยกจริตเลย แล้วในจริตเหล่านั้นเนี่ยนะเหมาะด้วยพระธรรมเทศนาอย่างไรพระองค์ก็แยกพระธรรมเทศนา แล้วพระองค์จึงรับปากกับท้าวมหาพรหม จึงจะแสดงธรรมเนี่ยนะเรียกว่าใคร่ครวญตรวจตราสงสัยพระของเราตอนนั้นลอดพุทธจักษุมาได้เลยนะ พระองค์มองก็เห็นแล้วมั้งนะมืดไปหมดเลยนะ ของเก่าไม่มีไง นะแต่มากำลังทำเหตุใหม่แล้วทีนี้สบายนะถ้าหากว่าชาติหน้าต่อไปพระพุทธเจ้าตรัสรู้ต้องมองเห็นเราคนแรกว่า ทำเหตุไปแล้วนะไอ้โมดนะเอาคนมีบุญจะไม่หนักใจทำอะไรใช่ไหม ที่หนักใจไม่มีบุญอ่ะแต่ทีนี้ อ้าวเรากำลังทำบุญอ่ะจะไปหนักใจอะไรเดี๋ยวถ้าบุญให้ผลนะเสร็จเราเนี่ย นะคนมีบุญจะไปทุกข์อะไร แต่คนอื่นเขามีบุญเขาผ่านพ้นไปแล้วแต่เรากำลังทำบุญอยู่ ถ้าเราไม่เลิกราเราก็ต้องเหมือนกับเขาใช่ไหมเขาบอกว่าเดินทาง ไปใต้ไม่ยอมเลิกรายังไงก็ลงทะเลอยู่แล้ว นะถ้าไม่ถอยหันหน้ากลับหันหลังไปเหนือซะก่อนจะเดินไปใต้อย่างเดียวยังไงก็ไปลงทะเลแถวสัตหีบนั่นแหละ ยังไงก็ต้องตกทะเลจนได้นั่นแหละแต่ถ้าเดินไปเหนือไม่แน่นะ เพราะ ถ้าเราเจริญกุศลอย่างต่อเนื่องสร้างกุศลธรรมบำเพ็ญบารมีไปอย่างไม่เลิกลา โดยที่มีพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาผู้ชี้แนะทิศทาง ใช่ไหมเพราะเราเดินทางนี่ไม่ได้เดินทางแบบไม่มีเข็มทิศไม่มีแผนที่นี่พระพุทธเจ้าก็ยังอยู่คำสอนก็ยังอยู่ เพราะว่าถ้าคำสอนยังอยู่พระพุทธเจ้าก็ชื่อว่า ยังอยู่ใช่ไหมเพราะพระองค์ตรัสว่าธรรมวินัยใดที่พระองค์ตรัสไว้ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเรา เพราะฉะนั้นพวกเราถ้ามีพระธรรมคำสอนเป็นศาสดาไม่เลิกไม่ราในที่สุดเราก็สามารถที่จะพ้นจากวัฏทุกข์ได้ แต่ว่าปัญหาสำคัญเบื้องต้นเนี่ยนะ ไม่ทราบว่าจะจุติปฏิสนธิวันนี้หรือพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ได้ อันปัญหาเริ่มต้นก็คือศึกษาคุณของพระพุทธเจ้าหมั่นตามระลึกนึกถึงคุณของพระองค์ให้มากๆเพราะฉะนั้นคนที่ตามระลึกนึกถึงคุณของพระองค์อย่างไรสุคติก็หวังได้อย่างแน่นอนเนี่ยนะ เพราะคำว่าสัตวโลกเนี่ยนะก็ให้อัฏฐะไว้เป็นตัวเล็กๆว่าชุมนุมและความสืบต่อแห่งขันธ์ที่เนื่องด้วยอินทรีย์ชื่อว่าสัตวโลกคำว่าอินทรีย์คือ ความเป็นใหญ่ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่สืบเนื่องประชุมเป็นไปอย่างนี้แหละเรียกว่าสัตวโลก โลกคือสัตว์หรือว่าโลกคือหมู่สัตว์ชื่อว่าสัตว์ก็เพราะความเป็นผู้คล้อง ในอารมณ์ต่างๆมีรูปเป็นต้นใช่ไหมเห็นสีก็คล้องในสีฟังเสียงก็ติดข้องในเสียงดมกลิ่นก็ติดข้องในกลิ่น ได้รับรสก็ติดข้องอยู่ในรสได้รับกระทบโผฏฐัพพะก็ติดข้องอยู่ในโผฏฐัพพะนึกคิดธรรมอารมณ์ทั่วไปก็ติดข้องอยู่ในสิ่งเหล่านั้นก็ว่าข้องไปทุกเรื่องติดไปในทุกเรื่องอะไรอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าสัตว์ เพราะว่าสัตว์แปลว่าผู้คล้อง นั้นที่ชื่อว่าโลกโลกคือหมู่สัตว์เนี่ยนะคำว่าโลกเพราะเป็นที่เห็นบุญเห็นบาปนะเห็นกุศลอกุศล และเห็นผลของบุญของบาปเห็นผลของกุศลและอกุศล นั้นเรียกว่าพูดถึงสัตวโลกพระพุทธเจ้านี่โลกวิทูรู้จักโลกทุกอย่าง เนี่ยนะโลกเหล่านี้เนี่ยนะหมู่สัตว์ไม่ว่าเฉพาะสัตว์ในจักรวาลนี้สัตว์ในจักรวาลไหนสัตว์ในไหน พระองค์ก็มองเห็น แต่พระองค์มองเห็นและสังเวชใจนะโอ้พวกนี้โปรดไม่ขึ้น เห็นแล้วละแต่ว่าเห็นแล้วโปรดไม่ขึ้นนี่จะว่าไงนะพระองค์คงจะเจริญกรุณาเจตสิกเกิดขึ้นนะมหากิริยาที่เป็นกรุณานี่ก็เกิดขึ้นโอ้สัตว์ทั้งหลายทุกเนาะโลกนี้ทุกเรียกว่า โลกสันนิวาตเดือดร้อนเหมือนกันโลกสันนิวาตลุกโชนโลกสันนิวาตยกพลแล้วเคลื่อนพลแล้วเดินไปผิดทางแล้วโลกอัญชรานำไปไม่ยั่งยืนโลกไม่พร่องอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหาโลกไม่เป็นใหญ่เฉพาะตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไปพระองค์ก็มองเห็นสัตว์ทั้งหลายอย่างตลอดสายนั่นแหละ นะแล้วพระองค์ก็สอนให้เขาฟังใช่ไหมถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามแล้วพระองค์จะไปว่าอะไรเขาได้ใช่ไหม เคยสอนลูกเปล่าสอนลูกเอ้า ลูกไม่ทำตามแม่ก็ทำไงทำตาปริบๆเอ้าเขาไม่ทำตามจะไปว่าอะไรเขาอย่างนั้นแหละพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันสอนแล้วเขาไม่ทำตามพระองค์จะไปว่าอะไรเขาสัตว์โลกกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เนี่ยนะ เป็นกรรมคืออะไร เจตนาสุดแท้แต่เจตนาของเขานั่นแหละเขามีเจตนาไม่ดีเขาก็ไปไม่ดีเขามีเจตนาดีเขาก็ไปดีพันเจตนานั่นแหละเป็นใหญ่ของโลกเลยเนี่ยเพราะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมหรือตามเจตนา เพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายจะทำกรรมอันใดไว้เนี่ยนะเจตนาเขาเป็นอย่างไรอ่ะ เขาจะได้รับวิบากตามสมควรแก่ เจตนานั้นนั่นแหละอันเจตนาที่ไม่ดีให้พ้นวิบากก็ย่อมไม่ดีเป็นแน่ เพราะถ้าหากว่าไม่เป็นไปตามกรรมนะ สัตว์โลกก็น่าจะเหมือนกันหมดใช่ไหมท้องพ่อท้องแม่เดียวกันน่าจะเหมือนกันหมดแต่นี้ไม่ใช่เพราะกรรมแตกต่างกัน เนี่ยนะกรรมที่แตกต่างกันให้ผลแตกต่างกันผลแห่งกรรมที่แตกต่างกันนี่แหละทำให้กิเลสต่างๆเกิดแตกต่างกันเมื่อกิเลสต่างๆเกิดทำกรรมใหม่ที่แตกต่างกันอีกวิบากก็เลยแตกต่างกันไปเรื่อย เนี่ยนะธาตุทั้งหลายก็มากอย่างนี้แหละ มันก็เป็นไปตามในลักษณะนี้อันเราก็ศึกษาก็ทำคำสอนอย่างนี้ศึกษาเรื่องกรรมให้เข้าใจตลอดสาย แล้วแทงตลอดเรื่องกรรมให้ทะลุปรุโปร่งว่ากรรมนั่นแหละเป็นฝักฝ่ายแห่ง สมุทัยสัจ กรรมเนี่ยนะอยู่ในฝักฝ่ายแห่งสมุทัยสัจนะ เพราะฉะนั้นกรรมตัณหาอวิชชาอุปาทาน ตระกูลเดียวกัน นะประเภทเดียวกัน กรรมจะไม่ให้ผลเลยนะถ้าไม่มีตัณหาไม่มีอวิชชาเพราะมีตัณหาเพราะมีอวิชชานั่นแหละกรรมจึงให้ผล อวิชชาเป็นสมุทัย กรรมก็เป็นสมุทัย อุปาทานก็เป็นสมุทัยแต่กามุปาทานเป็นสมุทัยสัจ โลภะเป็นสมุทัยสัจหรือตัณหาเป็นสมุทัยสัจสมุทัยกับสมุทัยสัจมันก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละมันก็ทำงานร่วมกันช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมกันตัณหาอวิชชาอุปาทานกรรมกรรมภพเหล่านี้เนี่ยนะก็เลยทำกรรมยกใหญ่เลยวิบากก็เกิดขึ้นพอวิบากเกิดขึ้น ทำกรรมใหม่ละมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปจากภพหนึ่งสู่ภพหนึ่งจากภพน้อยสู่ ภพใหญ่ท่องเที่ยวไปไม่มีที่สิ้นสุด น้ำนมที่เธอดื่มกิน มากกว่าน้ำในทะเลมหาสมุทรเนี่ยนะโอ้ดื่มนมมากเหลือเกินเนี่ยนะ ดื่มนมมากกว่าน้ำในมหาสมุทรเนี่ยท่องเที่ยวไปในสังสารทุกข์อันนี้เนี่ยนะ มากมายยาวนานเหลือเกิน ของสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องต่างกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบเครื่องผูกเครื่องมัดเครื่องร้อยเครื่องรัดในอารมณ์ต่างๆเนี่ยนะท่องเที่ยวไปเถอะ เนี่ยนะ เลือดของเธอว่างั้นเถอะ เธอสูญเสียเลือดเนี่ยนะเมื่อท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเนี่ยมากกว่าน้ำในทะเลมหาสมุทรอีกนะคิดดูนะยามเมื่อเกิดเป็นวัวเกิดเป็นควายเกิดเป็นหมูเกิดเป็นไก่เกิดเป็นคนแล้วเขาตัดหัวเงี้ยเกิดเป็นวัวถูกเขาเชือดถูกเป็นหมูเขาเกิดเป็นเชือดเนี่ยนะเลือดที่หลั่งไหลออกจากลำคอ เลือดที่หลั่งไหลออกจากบาดแผลเนี่ยนะมากกว่าน้ำในทะเลมหาสมุทรอีกนะเฉพาะชาตินี้ก็เสียเลือดไปตั้งเยอะกัน เนี่ยนะแล้วก็สะสมเลือดอันนั้นสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะ โอ้ยพออวิชชาแท้ๆเนี่ยนะอวิชชานี่เป็นศัตรูภายในเป็นข้าศึกภายในเป็นอมิตรภายในเป็นเพชฌฆาตภายในจริงๆนะพระองค์บอกว่าเป็นข้าศึกภายในศัตรูภายในที่นอนอยู่กับเราทุกวันไปไหนเข้าไปด้วย นั่นนะ เอาไปที่ไหนเคยเห็นอริยสัจบ้างก็แสดงว่าที่นั่นน่ะมีอวิชชาไปด้วยหมดนั่นแหละ ทุกๆหนทุกๆแห่งที่เราไป เมื่อไหร่นะจะได้เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ชี้ให้เห็นอะไรก็เห็นตามที่พระองค์ว่านะ ถ้าเห็นเหมือนที่เราว่าเราว่าไงของเราว่า สวยอย่างเดียว สุขอย่างเดียวสนุกอย่างเดียวเที่ยงอย่างเดียวเลยนะอัตตาอย่างเดียวแต่คำสอนไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่ได้เห็นตามคำสอนเมื่อใดที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อนั้นเราก็พ้นจากทุกข์ใช่ไหม แต่ทุกวันนี้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นพักๆเป็นสาวกของจิตเป็นพักๆจิตแนะนำอะไรเชื่อหมดแหละนั้นเป็นสาวกของจิตกับของพระพุทธเจ้าสลับกัน แต่ถ้านานๆเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ทิ้งพระพุทธเจ้าซะก่อนเราก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าใช่ไหม ถ้าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าสบายแล้วปิดอบายเลย ถ้าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็เป็น สุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนญายะปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโนเป็นโสดาบันบุคคลเป็นพระสกทาคามีบุคคลเป็นพระอนาคามีบุคคลแล้วก็เป็นพระอรหันต์บุคคลสบาย เนี่ยนะแต่เป็นถ้าเป็นสาวกของจิตนะ จิตเนี่ยบางครั้งก็ไปนรกมั่งเนี่ยพาไปนรกเลยนะ ก็บอกทำอกุศลอย่างนี้สิมันเสี้ยมสอนเลยนะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บอกทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วแต่ใจถ้าหากว่าบุคคลมีใจ อันโทษคือโทสะเป็นต้นประทุษร้ายแล้วพูดอยู่ก็ดีทำอยู่ก็ดีคิดอยู่ก็ดีเนี่ยนะมันทำแต่เรื่องไม่ดีเท่านั้นนะความทุกข์ก็จะติดตามตัวเข้าไปเหมือนกับ ล้อเกวียนที่หมุนไปตามรอยเท้าโคเพราะอกุศลธรรมที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจเนี่ยนะที่มันจิตที่เป็นอกุศลมันเสี้ยมสอนเรานะบางครั้งมันเบียดเราไปตกนรกบางครั้งก็ปัดเราไปเกิดเป็น เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเนี่ยนะนานๆจึงจะพาให้มาเกิดเป็นมนุษย์สักทีหนึ่งเหมือนเขาบอกว่ากว่าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์มันยากเขาบอกว่าเหมือนเต่าตาบอด ตัวหนึ่งว่างั้นแผ่นดินทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนกับน้ำทะเลนั่นแหละ แล้วก็มันมีบ่วงอยู่อันหนึ่งลอยเนี่ยนะลอยตุ๊บปองตุ๊บปองลมจากทิศเหนือพัดไปทิศใต้ลมจากทิศใต้พัดไปทิศเหนือลมตะวันออกพัดไปทิศตะวันตกลมจากตะวันตกพัดไปในทิศตะวันออกไอ้บ่วงตาเดียววันนี้100 ปีเต่าตาบอดจะโผล่มาที100 ปีเต่าตาบอดจะโผล่มาทีหนึ่งแล้วงั้น เป็นไปได้ไหมที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่มาถูกบ่วงอันนั้นพอดีเลยเขาบอกว่า โอ้เป็นไปได้พระเจ้าค่ะแต่มันยากเหลือเกินมันยาวเหลือเกินเขาบอกอย่างนั้นแหละภิกษุทั้งหลายคนพาลเมื่อไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกแล้ว ยากนักที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์เพราะในหมู่คนพาลไม่มีการทำกุศล เคยเห็นไหมสัตว์เดรัจฉานจัดมหกรรมฟังธรรมมีไหมนี่ นะเคยเห็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะจัดให้ทานจัดสมาทานศีลจัดเจริญภาวนามีไหม มดพากันเจริญกุศลเนี่ยไม่มีมดพากันให้ทานไม่มีมดพากันรักษาศีลก็ไม่มีเพราะฉะนั้นในหมู่สัตว์เดรัจฉานหมู่สัตว์ในอบายทุคติวินิบาตนรกเขาไม่มีการทำกรรมดีไม่มีการทำสุจริตกรรม เพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะตัวใหญ่ก็จะกินตัวเล็กต่างฝ่ายต่างเบียดเบียนซึ่งกันและกันข่มเหงซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกก็ยากที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์แต่เขาก็มาเกิดเป็นมนุษย์ได้เป็นครั้งคราว คือ เมื่อกุศลบางอย่างที่เขาเคยทำไว้ให้ผลถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดในตระกูลต่ำอีกนั่นแหละรูปชั่วตัวดำหาเช้ากินค่ำไม่ฆ่าก็ไม่ได้กินอย่างนั้นเถอะ สัตว์ไม่ตายท้องก็ไม่อิ่มอย่างนั้นเถอะถ้าสัตว์ไม่ตายท้องก็ไม่อิ่มอันชีวิตก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความระทมขมขื่นกว่าจะมีชีวิตอยู่แต่ละวันแต่ละคืนก็แสนจะทุกข์แสนจะยากแสนจะลำบากพากันก่อกรรมทำชั่วทางกายทางวาจาทางใจเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแต่ก็เข้าไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกอีกอันพระองค์ก็มีกรุณาในสัตว์โลกทั้งหลายเหล่านี้ก็แสดงธรรม เพื่อให้สัตว์โลกนั้นพ้นจากทุกข์ซึ่งพระองค์ได้ใคร่ครวญอยู่เสมอว่าพระองค์พ้นแล้วแต่ สัตว์โลกยังไม่พ้นพระองค์ตรัสรู้แล้วแต่สัตว์โลกยังไม่ตรัสรู้พระองค์นิพพานแล้วแต่สัตว์โลกยังไม่ปรินิพพาน นั้นพระองค์ก็เลยสงเคราะห์อนุเคราะห์สัตว์แสดงธรรมให้สัตว์ทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เนี่ยนะแสดงธรรมให้สัตว์ได้ฟัง นั้นพระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็สามารถยังสัตว์ให้ตรัสรู้ด้วย พระองค์ข้ามพ้นจากวัฏทุกข์แล้วพระองค์ก็ช่วยสัตว์ให้พ้นจากวัฏทุกข์ด้วย ไม่ใช่เป็นคำพร่ำเฉยๆนะเพราะว่าพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะพระอสีติมหาสาวกอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีในสมัยพุทธกาลเป็นต้นสมัยหลังจากนั้นมาเขาประพฤติดีปฏิบัติชอบตามโอวาทศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเขาเหล่านั้นพ้นจากทุกข์มาแล้วเพราะฉะนั้นของพวกเราถ้ามีศรัทธาในกุศลธรรมเจริญรอยตามพระยุคลบาท สร้างสมบุญกุศลติดตามไปสักวันหนึ่งคงจะตามทันนะแม้เป็นศิษย์ปลายแถวสักอย่างเดียวนี่แหมยากไปทั้งหมดเลยนะ เขาไปดีกันหมดแล้วมาค้างอยู่ได้ แต่ถ้าค้างแล้วก็นอนเฉ่ำตีพุงสบายโอ้ไม่ได้รีบร้อนอะไรเลยแต่อย่างนี้ก็ เป็นปลายแถว แต่ปัญหาว่าเป็นศิษย์ปลายแถวแล้วนอนตีขิมสบายเลยไปกันก่อนก็แล้วกันไม่ได้รีบร้อนโอ้ไทยอย่างนี้ก็สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมนะพระก็เป็นตามกรรมของพระโยมก็เป็นไปตามกรรมของโยมนะสัตว์ทั้งหลายก็เป็นไปตามกรรมของตัวของตัวใครทำกรรมอะไรก็จักสมควรแก่กรรม นะเจริญกรุณาให้กับตัวเองมากๆนะ พยายามหาเหตุหาปัจจัยอะไรนะกุศลจิตจึงจะได้เกิดได้บ่อยๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะโอ้ยจะเป็นศัตรูกับตัวเองไปถึงไหนหาแต่บาปหาแต่อกุศลให้ตัวทำเนี่ยนะไม่ดีเลยนะ